สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้าๆค่ะเพื่อนๆก็เมื่อวานเรานะคะ ล้างบ่อปลาทองแล้วทีนี้น่ะ เราสังเกตว่ามีปลาทองตัวหนึ่งแบบท้องแบบอูมมากแล้วก็เลยอ่ะแยกเพศตัวผู้ตัวเมียนะคะ น้องก็คืออยู่ด้านหลังของเราเนาะและทีนี้ วันนี้ก็คือน้องไข่ค่ะ เดี๋ยวเราจะให้เพื่อนๆดูนะคะ ว่าปลาทองไข่แบบไหน แล้วก็ผสมพันธุ์กันแบบไหนแล้วทีนี้เราจะอนุบาลปลาทองนะคะ โดยการให้ เพาะฟักไข่อาร์ทีเมียเดี๋ยวเราจะทำให้เพื่อนๆดูนะคะ ว่าทำยังไงนะคะ โอเค ไปดูปลาทองผสมพันธุ์กันเลยจ้า
การอนุบาลลูกปลาทองของเรานะคะ เราจะใช้อาร์ทีเมียค่ะ เป็นอาหารสดนะคะ ให้น้องๆกินเลยค่ะ เพราะว่าอาร์ทีเมียก็คือเขาจะมีพวกโปรตีนเยอะนะคะ จะช่วยให้ปลาเราโตไวนะคะ ต่อมานะคะเรามาทำอุปกรณ์เพาะฟักอาร์ทีเมียกันเลยจ้า อุปกรณ์ตามภาพเลยนะคะเพื่อนๆ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เราเจาะฝาขวดน้ำก่อนค่ะ เจาะตรงกลางเลยนะคะ ให้พอดีกับวาล์วออกซิเจนนะคะ โดยวาล์วที่เราใช้นะคะจะเป็น3ทางนะคะ เพื่อควบคุมลมออกแล้วก็ลมเข้านะคะ จากนั้นเราก็เอา3ทางใส่ลงไปเลยจ้า ก็จะได้แบบนี้นะคะ แล้วก็ลองปิด ฝาขวดน้ำดูนะคะ ให้เราตัดก้นขวดด้วยนะคะ แล้วก็เจาะรูเพื่อจะห้อยเชือกเลยค่ะ จากนั้นนะคะให้เรามัดเชือกให้เป็นหูค่ะ เพื่อว่าจะเอาไปห้อยกับอุปกรณ์ต่างๆที่เรามี หรือว่าจะเอาไปมัดกับเชือกอีกคนละเส้นก็ได้นะคะ เหมือนของเราเราจะใช้ไปมัดกับเชือก เพราะว่าเราไม่มีที่ห้อยนะคะ โอเค พอเราก็จะมัดเป็น2ฝั่งเพื่อที่จะได้ไปห้อยได้ หรือว่าไปมัดกับอุปกรณ์อย่างอื่นได้นะคะเพื่อนๆ จากนั้นนะคะให้เราพันเทปนะคะ จากข้างบนแล้วก็พันมาถึงข้างล่าง แต่ว่าเราจะไม่พันจนสุดเลยนะคะเพื่อนๆเราจะเหลือช่องไว้ประมาณนี้นะคะ เพื่อให้ตัวอาร์ทีเมียค่ะ ลงมาเล่นแสงแล้วทีนี้เราจะเปิดเอาเฉพาะตัวอาร์ทีเมียนะคะ เพราะว่าอาร์ทีเมียเขาจะชอบมาเล่นแสงแล้วก็จะเปิดวาล์วเอาอาร์ทีเมียไปล้างนะคะ ตอนนี้ก็ปลาทองของเราอายุประมาณสัก2วันแล้วค่ะ ตั้งแต่ฟักออกมาจากไข่นะคะ เราก็พร้อมที่จะเพาะอาร์ทีเมียแล้วจ้าโอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปเพาะอาร์ทีเมียกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เราเตรียมไข่อาร์ทีเมียนะคะ แล้วก็เกลือ1ช้อนโต๊ะนะคะเพื่อนๆ จากนั้นใส่ลงไปประมาณ1ช้อนชานะคะ แต่ของเรามันก็ช้อนใหญ่นิดนึงนะ แล้วก็ใส่เกลือลงไป เราปิดวาล์วให้เรียบร้อยนะคะ เติมน้ำนะคะ ระดับน้ำก็จะใส่ประมาณเท่านี้นะคะ จากนั้นให้เราเสียบออกซิเจนเข้าไปนะคะ แล้วเราก็เปิดออกซิเจนกันเลยค่ะ อ้าวลืมมัดโอเคมัดก่อนแป๊บนึงค่ะแล้วก็ใช้จักรเก่านะคะเพื่อนๆพอดีจักรคุณแม่ไม่ได้ใช้แล้วนะคะ ก็ไปมัดใส่จักรกันเลยแล้วก็เปิดลมประมาณพอดีพอดีเนาะไม่แรงหรือว่าไม่เบาจนเกินไปนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะอาทิเมียจะฟักประมาณ 24 ชั่วโมงนะคะ เราก็จะใช้ให้ลูกปลาเรากินได้แล้วนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณสัก 3 วันค่ะ ลูกปลาก็ไม่ได้เกาะผู้แล้วนะคะ เราก็ล้างผู้ออกมานะคะ แล้วก็ทำความสะอาดบ่อนะคะ เพราะว่าเราจะเอาอาทิเมียค่ะ มาให้ลูกปลากินค่ะ ตอนนี้น้องๆอาทิเมียก็ฟักแล้วเรียบร้อยนะคะเพื่อนๆ เราก็มาทำการปิดวาล์วกันเลยค่ะ จากนั้นนะคะ น้องๆอาทิเมียก็คือเขาจะมาเล่นแสงข้างล่างตรงที่ที่เขาสว่างส่วนไข่เขาก็จะลอยอยู่ข้างบนนะคะ เราก็มาทำการเปิดวาล์วอาทิเมียออกเพื่อจะกรองเอาเฉพาะอาทิเมียแล้วก็ไปล้างด้วยน้ำจืดนะคะ ก็คือน้ำเปล่าเราให้เขาสะอาด แต่ว่าเราเจออุปสรรคค่ะ สวิงเราค่ะเพื่อนๆค่ะ สวิงเรามันห่างเกินไปอาทิเมียนี่ทะลุสวิงเราไปเลย แล้วก็โอเคเราไม่ได้ล้างน้องเลยค่ะ เราก็เอาที่ปล่อยลงไปตะกี้ให้ปลากินเลยค่ะ <laughs> ก็จะได้ตามภาพนะคะ สังเกตว่าท้องของเจ้าปลาน้อยของเรานี่สีส้มกันเชียวค่ะ กินอาทิเมียกันสนุกใหญ่เลยค่ะเพื่อนๆ แต่ถ้าเพื่อนๆท่านใดนะคะ มีบ่อดินเราจะแนะนำให้เพื่อนๆเอาลงบ่อดินจะดีกว่านะคะ เพราะว่าถ้าเราอนุบาลแบบนี้เขาก็จะโตช้า อันนี้ประมาณ 1 อาทิตย์เราก็ไปสามารถทำน้ำเขียว แล้วก็เอาน้องๆของเราไปลงได้เลยค่ะ เนื่องจากว่าในบ่อดินจะมีทั้งอาหารธรรมชาติ แล้วก็อาหารที่เราให้ลงไปเขาก็จะเจริญเติบโตได้ดีกว่ามากนะคะ ท่านใดที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เนอด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ